ไอ้จะเอาไปโจดคุณแม่
เอ้ยดูมีความสุขดิ
ไปเลย
หนาวหนาวเย็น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  หนาวหนาวเย็นเลย
เฮ้ยมันเหมือนไอ้นี่ป่ะคุณแม่ เอาถ่ายเลยอันนี้อ่ะวิดีโอหรืออะไร
อัดวิดีโอ
อ่ะคุณแม่
เริ่มเข้าแรกเริ่มมาเข้าหน้ากูแล้วแม่บอก
นี่ไงจะให้แบบมีไอ้นี่ไง
เข้ามาด้วยกันได้
เริ่มเข้าหน้ากูแล้ว รู้สึกไงบ้างครับ
เย็นมากเย็นมากหนาวแล้ว น้ำก็เค็ม
ครั้งแรกมาเสม็ดใส่ชุดว่ายน้ำเล่นทะเล ตั้งใจจะไปเล่นสระไม่มีคนเล่นด้วย
อ๋อถ้าเราเล่นตรงนี้ไปลงสระไม่ได้แล้ว
ได้ มันมีที่น้ำให้ล้างตัวอยู่
อ๋อล้างตัวแล้วก็ลงสระแบบนี้เหรอไปลงสระอีกรอบนึง
ยายม็อกยายม็อก ยายม็อกเล่นน้ำที่เสม็ดนะครับ
โอ้ยอากาศเย็นสบาย จะหน้ามาเกาะไหลแล้วแล้วแล้วจะหน้ามา
หนีแม่กันเนี่ยเจ๊ ไปเจ๊มาขึ้นเรือ
หมดแล้ว
วิ่งหนีเหมือนเด็กเลย มาโดนทิ้งเหมือนเด็กเลยอะ
เจนาไม่กล้าว่ายน้ำ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายคิดถึง MC ทุกคนนะคะ
FC ทุกคนนะ
บาย